สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกพี่สองคนนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพินิดาจันทานะคะ ชื่อเล่นแอนนา อยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายโอฬาร หลุยพัฒน์ชื่อเล่นชื่อขิม ชั้นปีที่หนึ่งคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ครับ
พี่ขิมคะคณะเราเนี่ยมีสาขาอะไรบ้างคะ
คณะเรานะครับมีอยู่ด้วยกันหนึ่งสาขานะครับ ก็คือสาขาวิทยาการเรียนรู้ครับ
โดยคณะเรานะคะจะเรียนทั้งหมด สี่ ปีค่ะ ซึ่งวุฒิที่เราได้นั้นไม่ใช่วุฒิครุศาสตร์บัณฑิตหรือศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะคะจะแต่จะเป็นวุฒิศิลปศาสตร์บัณฑิตค่ะ
เอาละครับลำดับถัดไปนะครับ พวกพี่สองคนเนี่ยจะพาน้องๆนะครับ ไปดูคลิปนะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม การเรียนในคณะ แล้วก็ตึกคณะว่าเป็นอย่างไร แล้วก็สังคมในคณะของเราเนี่ยเป็นอย่างไร รวมถึงการประกอบวิชาชีพ การไปทำงานต่างๆของคณะด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
จะดีกว่าไหม ถ้าเราเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ แล้วความรู้นั้นมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
วิทยาการเรียนรู้คืออะไร มันก็คือกระบวนการที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ของมนุษย์นะคะ ในมิติ ต่างๆ แล้วเราคิดว่าสิ่งนี้มันมีความจำเป็นก็คือทักษะสำคัญมากอันหนึ่งในโลกอนาคตที่กำลังจะมาถึง ทักษะอันหนึ่งที่จะที่สำคัญและก็จำเป็นมากในการที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงขนาดนั้นที่มากขนาดนั้นคือทักษะของการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ก็แนวคิดในการจัดการเรียนการสอนของคณะนะคะ เราเชื่อเรื่องการให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การใช้กระบวนการแบบ active learning นะคะ แล้วก็การใช้แบบ team teaching เราเน้นเรื่องการสร้างประสบการณ์ตรงผ่านการเรียนรู้ อาจารย์ก็จะต้องทำงานด้วยกันเป็นทีมเพื่อออกแบบ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หรือว่ากระบวนการการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา การเรียนรู้มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน ถ้านักศึกษาได้มีประสบการณ์ตรง หรือมีประสบการณ์จริง กับชุมชน กับพื้นที่ กับสังคมอะค่ะ มันจะมีมุมมองแล้วก็มีความเข้าใจที่มันมีความลึกขึ้น กว้างขึ้น เกี่ยวกับความเป็นไปของโลก แล้วเขาก็สามารถมองเห็นความเชื่อมโยงของภาพความเป็นจริงในสังคม กับสิ่งที่เขากำลังเรียนอยู่ว่ามันจะเชื่อมโยงกันยังไง และถ้าเขาจบไปอะค่ะ สิ่งที่เขาจะออกไปทำประโยชน์ให้กับสังคม หรือว่า เอาความรู้ไปใช้เนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างในสังคมนี้
คือเราเน้นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนเป็นฐานนะครับ เรามองว่าชุมชนเนี่ยเป็นจุดเล็กๆ จุดหนึ่งในสังคมที่ เป็นพื้นฐานของการสร้างสังคมนะครับ การทำความเข้าใจชุมชนนั่นหมายถึงการเข้าใจฐานรากของสังคม เมื่อเราเข้าใจฐานรากของสังคมแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างตรงจุดอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ หรือว่าเราสร้างนวัตกรรมที่ เขาเรียกว่าสนับสนุนความต้องการของเขาอย่างแท้จริง
ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการตั้งคำถามอะครับ เป็นสิ่งที่เราได้เจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่ว่าเราได้ลองใช้ใจหรือเราลองได้ใช้ความรู้สึกของเราอะลงไปสัมผัสกับมันจริงๆแล้วหรือยัง ถ้าวันหนึ่งเราได้จบออกไปแล้วเราได้ทำงานในการพัฒนาผู้คนหรือพัฒนาการศึกษา ผมว่าในฐานะนักวิทยาการเรียนรู้ การที่เราจะออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะสมและตรงจุด เราจะต้องเข้าใจบริบทของแต่ละสังคมนั้นให้ดีก่อน
ปีสองเราเข้าเข้าไปลงชุมชนนะคะแบบไม่มีความรู้ใดๆ แล้วก็มีไปสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆก็ระหว่างลงอะค่ะก็อาจารย์ก็พอจะให้ทฤษฎีอะไรมาบ้าง แต่ว่ามันก็ เราต้องปรับ adapt กันเองอะอืมจนสุดท้ายคือเราเข้าใจแล้วว่า ปีสองลงชุมชนคุณได้ปฏิบัติแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก่อน แล้วค่อยไป เรียนทฤษฎีในตอนปีสามแล้วมันทำให้เราเวลาเราเรียนในตอนปีสามอะค่ะหนูก็ นึกไปได้ว่าตอนปีสองอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจในส่วนนี้แล้วว่าทำไมหนูก็เลยกลับมาคิดกับตัวเองว่ามันจริง รู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้หนึ่งปีที่มันมีค่ามากๆ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆกับการเรียนรู้ ชุมชนนะคะ
คณะนี้ทำให้เรากล้าที่จะรับผิดชอบการเรียนรู้ของตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเป็น lifelong learner หรือว่าคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็หลาย ๆ คนอ่ะเคยถามว่าไม่ได้ทำงานด้านครูมาเรียนคณะนี้ทำไม สังคมแห่งการเรียนรู้อะค่ะมันไม่ได้ประกอบไปด้วยตัวละครแค่สองคนก็คือครูแล้วก็นักเรียน แต่สังคมแห่งการเรียนรู้จริง ๆ เนี่ยมันประกอบไปด้วยคนทุกคนเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรามี mindset หรือว่าทัศนคติที่ว่าเราเนี่ยแหละคือเป็นคนรับผิดชอบการเรียนรู้ของเราเองเนี่ยไม่ว่าเราจะไปอยู่จุดไหนทำงานอะไร อายุสักเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ตลอดแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ตลอด
ก็จริงๆคณะเนี่ยมีโครงการบริการวิชาการนะคะที่เป็นไปเพื่อการขับเคลื่อนสังคมเนี่ยอออยู่ค่อนข้างมากเหมือนกัน องค์ประกอบหนึ่งก็คือคงต้องดูก่อนว่าเรามีอะไร เราเป็นใครแล้วเรามีอะไรนะคะเรามีความเชี่ยวชาญอะไรเรามีความสามารถอะไรแล้วสิ่งที่เรามีอ่ะมันช่วยไปตอบโจทย์หรือเติมเต็มอะไรตรงไหนได้บ้างในปัญหาที่มันมีอยู่อย่างมากมายในสังคมบ้านเรานะคะแล้วเราก็เลือกเลือกทำในสิ่งที่มันไปช่วยตอบโจทย์ กับสิ่งที่สังคมกำลังขาดหรือกำลังต้องการนะคะหลายๆโครงการที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำคนเดียว เรามีเพื่อนก็คือมีเครือข่ายที่เขา เป็นคนที่ทำงานด้านการศึกษา เป็นกลุ่มคนที่ทำงานด้านการเปลี่ยนแปลงสังคมต่างๆอะค่ะ เวลาที่เราทำงานร่วมกันแบบ เป็น collective หรือเป็น เครือข่ายกันเนี่ย มันก่อให้เกิดผลกระทบ ได้ในวงกว้างมากกว่า จริงๆเอ่อเรามีการทำงานวิจัยเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ศึกษานะคะ จริงๆเป้าหมายของเอ่อการทำงานวิจัยอันนี้ ก็คือเพื่อที่ว่าเราอยากจะเข้าใจอะค่ะว่าคนรุ่นใหม่เขามีมุมมองเขามีความคิดเขามีความเชื่อ แล้วเขาก็มีวิธีการเรียนรู้ที่จะนำพาชีวิตเขาอะค่ะอย่างไรนะคะ เพราะว่าหลายครั้งที่มีนโยบายหรือมีอะไรออกมานี่มันมาจากมุมมองของผู้ใหญ่ แต่ว่าเสียงของคนรุ่นใหม่ที่เป็นผู้ที่จะต้องได้รับผลเหล่านั้น หรือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครเข้าไปฟังเขาอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ทำความเข้าใจได้ยินเสียงของเขา แล้วก็เข้าใจเขาเนี่ย มันจะเป็นจุดเชื่อมต่อกันที่มันจะสร้างการเรียนรู้ หรือสร้างคุณูปการบางอย่างให้เกิดขึ้นกับสังคม
The Faculty of Learning Sciences and Education gives great importance to education that is inclusive and equitable. In practice, that means educational settings which adapt to the needs of individual learners, rather than individual learners having to adapt to the needs of educational systems, which often they wouldn't be able to do. For example, if you sit in a wheelchair, you cannot climb upstairs. So the system should adapt by having an elevator rather than expecting you to find ways of getting to the second or the third floor. Um, we give importance to these matters because Thai society at the moment has many problems with these issues. We are hearing many sad stories from the media about learners who are excluded from education because of disability, because of L G B T status, because of poverty or lack of Thai nationality. We believe that if we can create these sorts of um, inclusive and uh, inclusive and equitable educational contexts, um, it will be of benefit to Thai society as a whole, as well as to individuals who will be able to fulfill their own, their own dreams um, instead of having to focus on day-to-day survival.
มันคือการยอมรับกัน ยอมรับความแตกต่างในสังคมที่เราอยู่ ความแตกต่างในที่นี้มันคืออะไร มัน มันจำเป็นไหมอ่ะที่เราจะต้องยอมรับกัน หนูว่ามันจำเป็นมากๆ เพราะว่าการที่เรามาอยู่ร่วมกันทำงานกัน เป็นร้อยคนน่ะ มันแน่นอนที่เราจะต้องมีความขัดแย้งกัน แต่ที่นี่คือสอนให้เรามองระบบโครงสร้างทางสังคม มองลึกลงไปมากกว่าสิ่งที่เราเห็น มันมีเครื่องมือหลายๆอย่างอะค่ะที่ที่คอยกล่อมเกลาตั้งแต่ปีหนึ่งจนทุกวันนี้ คณะจึงเน้นย้ำว่าทุกคนมาอยู่ร่วมกัน สิ่งสำคัญคือเราจะตัดสินกันให้น้อยที่สุด และยอมรับความไม่เหมือนกันหรือความแตกต่างกันนี้ เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้เขาเรียนรู้ไปด้วยกันได้ไกลที่สุด
เอาละค่ะ จากที่เรากลับมาแล้วนะคะ จากที่ดูคลิปนะคะ ก็จะสรุปได้ว่าคณะเราเนี่ยเรียนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นการเรียนแบบว่าใช้ร่างกาย แบบว่ากิจกรรมภายในห้องมากกว่าการนั่งจดเลคเชอร์นะคะ ซึ่งแบบว่าพี่อยากจะบอกเลยว่าสนุกมากๆ และกิจกรรมที่ได้มาเนี่ยหลากหลายมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
แบบบางวันเนี่ยเราก็ไม่รู้อาจารย์เนี่ยเราจะให้ทำกิจกรรมอะไรมาแบบงงๆ แต่ว่ามันสุดท้ายแล้วเราก็ได้ความรู้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่สะท้อนกลับมาให้เราได้หวนคิดว่าเฮ้ยมันสามารถนำมาใช้ได้จริงเราเราสามารถได้รับความรู้จริงๆจากในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้ามีถ้าน้องๆยังมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตของคณะเราว่าเอ๊ะคณะเราวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์จบไปแล้วเป็นครูได้ไหมถ้าให้พูดตรงๆก็คือเราจบไปเราจะไม่ได้วุฒิที่เป็นวุฒิศึกษาศาสตร์หรือครุศาสตร์อย่างที่พี่แอนนาพูดไปนะครับ แต่ว่าถ้าน้องอยากจะเป็นครูจริงๆเนี่ยก็สามารถไปสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ หรือว่าไปสอบกพได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นครูนะครับ ทางคณะนะครับก็เปิดกว้างด้านอาสายอาชีพมากๆเลยนะครับ แต่เพียงแค่น้องๆต้องเลือกแค่นั้นเองครับ แค่มั่นใจในตัวเองคณะจะ support เต็มที่ครับ
แล้วพี่อยากจะ spoil นิดนึงค่ะ คณะเรานะคะ co โดยตรงกับสาธิตธรรมศาสตร์นะคะ
ใช่ครับ ก็คือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็มีโรงเรียนสาธิตนะครับเรียกก็คือโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งอยู่ในความดูแลของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ครับ ก็มีนักศึกษาของคณะเราเนี่ยไปฝึกงานแล้วก็ไปทำงานอยู่ใช่ครับที่อืมที่โรงเรียนนั้นอยู่หลายคนเลยทีเดียวครับ
ช่วยงาน ก็ถ้าน้องๆอยากรู้ว่า Active Learning เป็นไงเนี่ย พี่แนะนำให้มา Open House ในปีหน้าๆนะคะ แล้วน้องก็จะได้รู้ค่ะว่ามันสนุกแค่ไหน
มันสนุกแค่ไหนใช่ครับ เอาละครับและแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ ก็คือการรับเข้านะครับ ที แคส นั่นเองนะครับ รอบหนึ่งเป็นยังไงครับพี่แอนนา
ค่ะ รอบหนึ่งนะคะ เราจะรับทั้งหมด หกสิบห้า คนนะคะ อันนี้เป็น ที แคส ของปี หกสี่ เนาะ รับทั้งหมด หกสิบห้า คน ซึ่งใช้เกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะ โดยแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ หน้า โดยแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนแนะนำตัวเองค่ะ เออใส่กิจกรรมผลงานเกียรติบัตรได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือจดหมายแนะนำตัวเองค่ะ
ใช่ครับ แนะนำตัว
ซึ่งจดหมายแนะนำตัวเองเนี่ยน้องๆก็ present ความเป็นตัวเองออกมาเลย ไม่ต้องเป็นแบบรูปแบบเรียงความ คือทำยังไงก็ได้ให้แบบ present ความเป็นตัวเองมาเลย
ใช่ครับ เขาไม่ได้ fix ว่าเราจะต้องเฮ้ยรูปแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าน้องๆคนไหนกังวลเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวหรือว่าจดหมายแนะนำตัวตัวเองก็เขียนเพียงแค่ข้อมูลที่สามารถเปิดเผยกับคนอื่นให้รู้ได้ก็พอนะครับ
ค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ จะเป็นส่วนของเรียงความค่ะ ซึ่งคณะเราเนี่ยเขียนเรียงความทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันค่ะพี่ขิม
บอกเลยว่าอืมโหดมากนะครับ
อืมโหดมาก โดยเรียงความเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเออ เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดกว้างเนาะเป็นถามเกี่ยวกับความคิดเห็นว่าเราคิดเห็นยังไงโดยเหตุผลนั้นอาจจะต้องมีหลักฐานประกอบด้วยนะคะ
ใช่เปิดกว้างทางด้านความคิด ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะเตือนน้องๆก็คือเขากำหนดมายังไงน้องๆต้องทำอย่างนั้นอย่างเช่นขนาดตัวอักษรรูปแบบหรือขนาดไฟล์นะคะพี่แนะนำว่าต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนาะ
เป๊ะใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่คณะเราเคร่งมากคืออะไรคะพี่คิม
การก๊อปปี้งานหรือว่าคัดลอกงานเขียนของคนอื่นมาเป็นของตัวเองครับก็คือพูดง่ายๆก็คือการที่น้องๆเขียนเรียงความไม่ถูกหรือว่าเขียนเรียงความไม่ไม่ช่ำไม่แบบไม่ชำนาญเนี่ยก็ยังไงเดียน้องสามารถไปศึกษากับของคนอื่นได้แต่ว่าไม่ใช่ไปคัดลอกของเขามาแบบทั้งดุ้นเลยนะครับเพราะว่าคณะเราเนี่ยจริงจังแล้วก็ซีเรียสกับการทำแบบนี้มากๆเลยคือถ้าทำเนี่ยน้องก็มีโอกาสที่จะไม่ติดสูงมากๆเลยนะครับ
โดยถ้าให้พวกพี่แนะนำเนี่ยพวกพี่แนะนำว่าน้องไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นแต่แค่ใส่ความคิดของเราลงไปไม่ต้องเป็นหลักการหรือใช้คำที่เป็นหลักการขนาดนั้นนะคะ
ใช่ครับเพราะว่ายังไงแล้วเราเข้ามาเราก็จะได้เรียนจากอาจารย์อยู่ดีครับ
เออ ใช่ค่ะและที่พี่อยากจะบอกใบ้นิดนึงก็คือคณะเราเนี่ยคนส่วนมากติดรอบหนึ่งกันนะคะน้องๆใครพลาดโอกาสนี้คือแบบน้องต้องแบบไปฝ่าฟันกันมากเลยนะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งแบบพวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนรอบที่สามเป็นยังไงคะพี่ขิม
อ่าสำหรับ ที แคส รอบที่สามนะครับรอบ Admission ครั้งที่หนึ่งนะครับก็ใช้เกรดเฉลี่ยนะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันอ๋อรับเพียงแค่ห้าคนนะครับห้าคนเท่านั้นนะครับย้ำเลยว่ารับเพียงแค่ห้าคนฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าเนี่ยแนะนำว่าให้ไฟตั้งแต่รอบที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ใช้คะแนนสามตัวด้วยกันนะครับก็คือ จี แพค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเน็ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แกด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับรับเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนะฉะนั้นถ้าน้องๆคนไหนสนใจจริงๆเนี่ยแนะนำให้เข้าตั้งแต่รอบที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่ารอบที่ห้าเองเนี่ยคือก็ด้วยความเป็นคณะเราอะครับเขาไม่ได้จริงจังเรื่องการเรียนขนาดนั้นเพราะว่าเขามีตามเป็นเหมือนกับเป็น
เป็นใช้ความคิดเห็นแบบเป็นการแสดงความคิดเห็นว่าเราคิดยังไงคิดแบบนี้มันเป็นยังไงนะไม่ได้ใช้แบบหลักการหรือว่าในการท่องจำเหมือนพวกคณะสายวิทย์อย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่ เน้นการใช้จริง
ถึงแม้ว่าคณะเราจะขึ้นด้วยคำว่าวิทยาการนะคะแต่เราก็ไม่ได้ใช้แบบวิทยาศาสตร์จ๋าขนาดนั้น่
ใช
เราไม่มีเรียน
วิทย์อะไรอย่างนั้นก็แต่ก็มีเรียน
วิทย์อะไรประมาณนั้นอืมเรียนมีแบบนิดหน่อยถ้าน้องๆสนใจก็พี่ก็แนะนำนะคะว่าแบบคณะเรานี้แบบเหมาะจริงๆคือแบบมีอิสระเสรีมากทั้งในด้านความคิดแล้วก็การทำตัว
จิตวิทยาอะไรอย่างนี้ ใช่ แค่นิดเดียว ใช่ครับ อืมมา ใช่สุดท้ายนี้ก็ขายของสักหน่อยดีไหมอืมนิดนึงนะครับ
ขายนิดนึง คณะเราไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษามาเรียน
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะสอบก็ตาม
ก็ตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองเนี่ยคณะเราเนี่ยมีเป็นสิ่งแวดล้อมรอบคณะที่ดีมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับ Learning State ที่เป็นที่ที่รวมกิจกรรมต่างๆเวลา
ที่น้องๆเห็นไปในคลิปที่มันเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ
ใช่
คือน้องๆสามารถเนี่ยไปนั่งเล่นเกมไปนั่งทำกิจกรรมอีกทั้งมีที่ชาร์จให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟนะครับไว้ให้น้องๆไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละวันเนี่ยน้องๆอาจจะสามารถได้ให้อาหารน้องปลาคาร์ฟได้ด้วยครับ
อีกทั้งนะคะคณะเราเนี่ยมีกิจกรรมเยอะมาก
เยอะมาก คือเป็นกิจกรรมที่บอกเลยว่ามันไม่ได้ได้แค่ความสนุกครับ มันได้ทั้งการปฏิบัติงานจริง คือพี่บอกเลยว่าการทำกิจกรรมในในมหาวิทยาลัยเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้ได้แค่ความสนุกหรือความเหนื่อยอย่างเดียว แต่มันจะได้สิ่งที่จะติดตัวเราไปในการทำงานในอนาคตด้วย
และอีกอย่างนะคะพวกเราได้มิตรภาพด้วยค่ะซึ่งมิตรภาพของคณะเราคือแบบ
ใช่
มีความสุขมากทั้งอาจารย์ทั้งรุ่นพี่พวกเขาคอยแบบ
คือ มาก
support แล้วก็แบบคอยให้คำปรึกษา
ใช่
take care เราอยู่ตลอด
แล้วก็ในในรุ่นพวกพี่เองก็แบบสนิทกันทุกคนใช่ครับ
สนิทมากเพราะว่า
เราผ่าน
พวกเราเราผ่านอะไรกันมาเยอะกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมเขาไม่ได้เชิงรับน้องเขาเรียกว่า
เยอะครับ เป็นปฐมนิเทศเนาะแล้วก็
เป็นปฐมนิเทศ meeting อ่า
มีเฟรชชี่เกมอะไรอย่างนี้
เฟชชี่เกม
เป็นงานเอ้ยไม่พูดเยอะดีกว่า
ไม่พูดเยอะแบบไม่ได้ไม่ได้
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราให้น้องๆมากันเอง
ต้องแบบให้น้องๆมา
ใช่ครับ วันสำหรับวันนี้พวกพี่สองคนก็ต้องขอขอบคุณทางค่ายครูของจุฬามากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่สนใจในตัวของคณะของพวกเราครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ามาภายในค่ายนี้ให้เราเป็นแบบว่า อยู่
อีกหนึ่งตัวเลือกให้กับน้องๆนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
เอออีกหนึ่งตัวเลือก
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บบ๊ายบาย